มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะยาย
จ้า มานั่งอยู่กับกล่องโฟมค่ะทุกคน ถึงจะเป็นกล่องโฟมเก่าคิดว่าบ่มีประโยชน์แม่นบ่ค่ะ แต่ว่ายายล้วนน่ะสามารถเฮ็ดให้มันมีประโยชน์ได้ ไปเบิ่งกันค่ะทุกคน มาค่ะมา บ้านอาจจะรกแน่นะคะ แทนแทนเห็นไหมคะทุกคนนี่ค่ะ กล่องโฟมที่เราไม่ใช้แล้วนะคะทุกคน เราจะเอามาปลูกผักสวนครัวนะคะ อันนี้เป็นต้นหอมยายล้วนปลูกมาเป็นปีแล้วนะคะ ทุกคนบ่ต้องซื้อเลยค่ะเนี่ย ต้นหอมบ้านยายล้วนมี4-5คนกินเบิดปีบ่เบิดพี่น้อง เพราะว่ากินมื้อละต้น <laughs> มื้อละใบ <laughs> เนี่ยจากนั้นเราก็ปลูกผักชีเด้อพี่น้องนี่ กำลังเกิดเลย บ่ยากเทคนิคการปลูกยายล้วนบ่เมื่อยจักเม็ดให้ผัวข้อยปลูก <laughs> นี่ค่ะ งามบ่งามคือคนปลูกบ่ ผักชีจีนค่ะทุกคน และก็ ผักชีใบเลื่อยค่ะ หอมเปรย์พี่น้องกำลังเกิดเลยเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นการนำกล่องโฟมที่เราไม่ใช้แล้วมา ให้เกิดประโยชน์มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ พื้นที่เล็กๆ แล้วก็ปลูกผักได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องซื้อผักกินนะคะ ปลอดสารปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ ดีต่อเงินในกระเป๋านำค่ะทุกคนนำไปใส่นะคะเทคนิคนี่ดินนี่เฮาเอาดินบ้านเฮาก็ได้ถ้า คนในเมืองเพิ่นอาจจะไม่ดินถุงปลูกอยู่แล้วนะคะเนาะเอามาลงไปค่ะทุกคนนะคะฝั่งนี้จะเป็น สะระแหน่นะคะกำลังปลูกค่ะเนี่ยสะระแหน่ฝั่งนั้นสวยแล้วจะเปล่าเด้อพี่น้องเด้อหากอยากให้เบิ่งอยากให้ฮู้ให้เห็นนำกัน นี่ เห็นบ่ค่ะกำลังงามข่อยก็เพิ่งเห็นนี่แหละพี่น้องมันอยู่ไกลข่อยขี้คร้านเข้ามามึงแต่ว่ามันงามถึกใจข่อยคักเลย คือเฒ่าเจ้าเฮ็ดคือ เหลือหยังบ่ทันได้ปลูกฮื้อพี่น้อง มีอีกหลายอย่างอยู่ยายล้วนปลูกซุอย่างแหละแต่มื้อนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนว่าเนี่ย2 3 4 5 6ก็ปลูกได้พอกินแล้วพี่น้องนะคะบ่ต้องซื้อผัก ปลอดพิษไม่เป็นผักปลอดสารเคมีนะคะปลอดภัยดีต่อสุขภาพและดีต่อเงินในกระเป๋าของเราด้วยจ้า อย่าลืมนำเทคนิคไปใส่กันนะคะ ฝากติดตามยายล้วนแฟนเพจด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยเด้อ ข่อยอายอยู่ดอก ข่อยอาย เว้าแล้วข่อยก็อยากอายแหม เฒ่าๆม่วงนี่เหลือหลายเจ้าเอาไปจัดการปลูกให้เรียบร้อยเด้อหมู่นี่ ปลูกให้เรียบร้อยเต็มบ้านเฮาเลยเด้อ ข่อยสิได้มาถ่ายคลิปอีกจักหน่อย
ครับ ครับ
<laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ